อ่ามาอีกหนึ่งข่าวฮะอันนี้ก็น่ายินดีเหมือนกันนะครับเป็นความหวังของคนไทยทั้งประเทศนะคุณผู้ชมนะข่าวดีออกมาแล้วนะครับบอร์ดกองสลากนะครับได้สั่งเพิ่มยอดนะครับหวยดิจิทัลเป็น ยี่สิบ ล้านใบในปีนี้นะครับไม่ใช่ในเดือนนี้นะคุณผู้ชมภายในปีนี้นะครับก็เรื่องนี้นะครับคุณคุณลวรณแสงสนิทนะครับท่านประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลได้พิจารณาแล้วมีมติให้เพิ่มปริมาณสลากจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มหรือสลากดิจิทัลอีกสองล้านฉบับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้านี้โดยจะเริ่มทำการจำหน่ายนะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกห้ารวมเป็นหนึ่งขออภัยรวมเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านฉบับส่วนงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับยังคงจำหน่ายอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง ล้านฉบับเหมือนเดิมนะครับ พร้อมกันนี้เนี่ยจะได้มีการติดตามผลการจำหน่ายสลากเนี่ยอย่างใกล้ชิดหากว่ามีผลการตอบรับขายหมดในเวลารวดเร็วเหมือนที่ผ่านมาก็จะพิจารณาเพิ่มปริมาณสลากในงวดถัดไปอีกสองล้านฉบับนะครับเพื่อให้เป็นการค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็เป็นการรักษาสมดุลนะครับระหว่างสลากใบแล้วก็สลากดิจิทัลซึ่งประชาชนนะฮะสามารถหาซื้อสลากหมายเลขที่ต้องการได้ในราคาแปดสิบบาทโดยมีระยะเวลาในการเลือกซื้อเนี่ยได้นานขึ้นผู้ขายสลากดิจิทัลก็มีโอกาสจำหน่ายสลากให้หมดได้นะครับโดยที่ไม่ส่งผลกระทบรุนแรงกับผู้ขายสลากใบนะครับทั้งนี้นะครับสลากที่จะนำมาเพิ่มในระบบดิจิทัลเนี่ยจะมาจากสลากในระบบซื้อจองซึ่งส่วนหนึ่งมาจากสลากของตัวแทนจำหน่ายนะครับที่ได้ถูกยกเลิกสัญญาเนื่องจากนำสลากไปขายต่อนั่นเองนะครับการเพิ่มสลากดิจิทัลนะครับจะพิจารณาตามความต้องการของประชาชนผู้ซื้อนะครับและจะต้องพิจารณาถึงระยะเวลาในการขายสลากซึ่งควรมีระยะเวลาในการขายเนี่ยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ขายหมดประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับเพื่อให้มีเวลามากพอที่จะสร้างกลไกราคาให้อยู่ที่แปดสิบบาทโดยปริมาณสลากที่เหมาะสมนะครับในการเพิ่มแต่ละครั้งเนี่ยจะไม่เกินสองล้านฉบับและจำนวนสูงสุดที่จะเพิ่มได้นะครับก็คือไม่เกินยี่สิบล้านฉบับภายในสิ้นปีนี้นะครับสำหรับโครงการที่เป็นจุดจำหน่ายสลากแปดสิบบาทนะครับที่สำนักงานสลากได้เริ่มดำเนินการมาเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วนะครับคุณผู้ชมปัจจุบันมีจุดจำหน่ายสลากแปดสิบบาททั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบสี่จุดทั่วประเทศนะครับและก็ยังมีบางส่วนเนี่ยอยู่ระหว่างทำสัญญาโดยตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้นะฮะเป็นต้นไปจะมีจุดจำหน่ายสลากแปดสิบบาททั่วประเทศ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด จุดนะครับแล้วก็ภายในปีนี้สำนักงานสลากนะครับจะนำร่องขยายจุดจำหน่ายสลากแปดสิบซึ่งจำหน่ายสลากผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังไปที่สถานีบริการน้ำมันปตท.แล้วก็บางจากทั่วประเทศนะฮะไม่น้อยกว่า สองพัน จุดจากเป้าหมาย สามพัน จุดคิดว่านะฮะเป็นสิบคิดเป็นกว่านะครับจำนวนสลากเนี่ยสิบล้านใบและหากว่าได้รับการตอบรับที่ดีก็จะได้ขยายเพิ่มต่อไปด้วยนะครับส่วนความคืบหน้าในการคัดกรองผู้ ค้าสลากนะครับในปี หกห้า นะครับล่าสุดเนี่ยสามารถคัดกรองให้เหลือ สามแสน ราย จากที่ลงทะเบียนทั้งหมดเนี่ย เก้าแสน รายนะครับเป็นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคัดข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจและเอกชนออกทั้งหมดเลยนะคือคัดออกนะครับโดยสำนักงานสลากนะครับจะทำการสุ่มตัวแทนจองซื้อเหลือ เจ็ดหมื่น รายในจำนวนนี้เนี่ยจะมีการลงพื้นที่สำรวจไปแล้วกว่า หนึ่งจุดสี่ หมื่นรายนะครับท่านพันโทหนุนสันสนาคมนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับบอกว่าขอเตือนผู้ซื้อสลากดิจิทัลไม่นำไปขายต่อเกินราคานะครับท่านผู้ชมเนื่องจากมีความผิดตามกฎหมายมีโทษปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทและขอเตือนนะครับผู้ซื้ออย่าซื้อต่อจากความอย่าซื้อต่อนะครับเนื่องจากมีความเสี่ยงไม่ได้รับเงินโดยผู้ซื้อเนี่ยสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เมื่อมีการเสียเสียเปรียบเสียเทียบปรับเรียบร้อยแล้วเนี่ยผู้แจ้งก็จะได้รับรางวัลนำจับด้วยนะครับก็คือว่าท่านใดที่แจ้งเข้ามานะครับว่ามีการขายโกงสลากเนี่ยนะฮะแล้วก็ดำเนินการเรียบร้อยเนี่ยคนที่แจ้งก็จะได้เงินรางวัลนำจับด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวใน